ช่วงหนึ่งพอดีเลยนะ นั่นแหละตรงนั้นแหละครับ แล้วก็ถีบตัวมาปล่อยเบรกแรงๆครับ แล้วก็ลงช่องล่างพอดีครับ ปล่อยเบรกยาวๆนิดนึงครับ ปล่อยครับ เห็นไหมข้างล่างจะเป็นไงครับ ถีบมาขวาหน่อยครับ ขวาหน่อยครับ ขวานิดนึง อย่าไปซ้าย ขวาของตัวเองครับ อีกมาขวาอีกขวาอีก
F08 F11
สองเปลี่ยน
มาเลยปล่อยเบรกแรงๆปล่อยเบรกยาวๆเลยขวาอีกหน่อยโอเคดีมากครับ
เป็นไปได้จัดเจ้าหน้าที่หนึ่งนาย เอา อุปกรณ์ขึ้นมาให้หน่อยเปลี่ยน figure eight
มีแค่ขึ้นไปหมดแล้วเปลี่ยน มีแต่ที่เนี่ยแหละ
กับเจ้าหน้าที่ที่ลงไปครับ จัดเจ้าหน้าที่หนึ่งนายเอาขึ้นมาให้หน่อยครับพอดีอุปกรณ์ไม่พอ
ครับครับ พร้อม F4 ถึงแล้ว